ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา แบ่งปันเรื่องการเก็บบล็อกนะครับ ที่เราทำไว้ เยอะๆเนี่ยบางทีมันหลงนะครับ ถ้าคนที่มีเป็นหลายๆร้อยเป็นพันๆเนี่ย มันจะหายากนะครับ วิธีการเก็บบล็อกผมก็ ไม่ยากครับ ไม่ยาก โดย เวลาที่เราทำบล็อกทำอะไรเสร็จนะครับ เราก็ หาอะไรใส่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับ ก็คือผมจะเขียน ลักษณะนี้นะครับ เขียนรหัสอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจำได้ อันนี้เป็น R 56นะครับ อันนี้ก็ R 55นะครับ 55 อย่างนี้ สมมุติว่าเวลาเราจะหาบล็อกนะครับ เวลาเราจะหาบล็อก ว่า ไอ้พวกนี้ เราจะหาได้ยังไงนะครับ เราก็ไปเปิดดูนะครับ เปิดดูบล็อกที่เราเขียนไว้นี่นะครับ ที่เราวาดไว้อะไรต่างๆ ที่อยู่ในสมุด เราก็จะมีรหัสบอกไว้ อันนี้คือตัว S นะครับ แล้วแต่นะครับ เราจะตั้งยังไงก็ได้ ตั้งยังไงก็ได้ อันนี้ R นะครับ R สมมติว่าเราเอาเหรียญมาวัดดูนะครับ ว่าเหรียญเราขนาดไหนเราก็วัดดู ว่ามันตรง กับ เบอร์อะไรนะครับ มันตรงกับเบอร์อะไร เนี่ย เราก็ทำไว้อย่างนี้นะครับ ทำไว้หลายๆอย่าง เนี่ย56 อย่างนี้นะครับ เราเป็นเหรียญ เนี่ย เป็นเหรียญลักษณะของหลวงพ่อกวยนะครับ รูปยืนอย่างเงี้ย เราก็มาไล่ดูตรงนี้ว่า 56 ตรงไหนก็คืออันนี้นะครับ เราจะได้ หาบล็อกเราได้ง่ายขึ้น จะใช้เก็บไว้ตรงไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราจำได้ง่าย แล้วก็มีสมุดเล่มหนึ่ง เขียนไว้ลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะทำ อันนี้รหัส S นะครับ รหัส S เราก็แบ่งนะครับ เราก็แบ่งว่า รหัสนี้ใช้กับทรงนี้นะครับ ส่วนผมเนี่ยรหัสอย่างเงี้ยผมก็เอาทรงทั่วๆไป ทรงที่ไม่ค่อยสากลมาก อันนี้ก็ เป็นทรงพวกออกแนวเสมานะครับ ออกแนวเสมาทรงๆคล้ายๆเสมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เราก็ทำแล้วเก็บไว้ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกจะทำพวกรูปหล่อนะครับ พวกรูปหล่อพวกอะไรส่วนมากผมจะตัดไว้เลยครับ จะตัดไปทุกขนาด ตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่นะครับ เพราะว่ายังไงงานพวกนี้เราทำประจำมันมีมาตลอดอยู่แล้วถ้าเรามีเวลาว่างๆนะครับ ตอนกลางคืนอะไรต่างๆมีเวลาก็ตัดไว้เลยนะครับ พอลูกค้ามาก็ใส่เลยขนาดว่ามีบล็อกตัดเตรียมไว้เนี่ย แต่ก็ต้องได้ตัดบล็อกทุกวันนะครับ อันนี้เราก็ ส่วนตัวไหนที่มันใช้บ่อยๆพวกวงกลมรูปไข่อะไรต่างๆ เนี่ย เราก็ หาอันใหญ่ๆนะมาใส่นะครับ เพราะว่ากระบะตรงนี้มันจะต้อง ใช้มากพอสมควร อันนี้คือวิธีการ เก็บบล็อกนะครับ